เอาล่ะสวัสดีครับอยู่กับแจ็คโฟคิงเหมือนเดิมครับ วันนี้มาทำอะไรวันนี้พามาดูรถที่บอกเลยว่าเป็นโปรโมชั่นของทางร้านแล้วกัน แล้วเป็นรถใน เอส ยู วี ที่พ่อบ้านที่ซิ่งได้แล้วกันนะครับ ทั้งสองคันเลยซิ่งได้ทั้งสองคัน แต่บอกเลยว่า เอกลักษณ์และต้องพูดว่าเอกลักษณ์และของ character ของแต่ละคันแต่ละค่ายแต่ละแบรนด์เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับโอเคไปดูกันดีกว่ามันเป็นรุ่นอะไรบ้างแต่บอกเลยว่าสีขาวทั้งคู่เห็นข้างหลังผมไหมนี่ตัวแรงกับตัวแรงนะครับโอเคไปดูกันดีกว่า นี่เลย เอาตัว M Sport กับตัว Audi RS Q สาม มาชนกันเลยนะ สีขาวอึ๋มแบบนี้ทั้งคู่นะครับ บอกเลยว่าเป็นรถที่แรงได้เหมือนกัน แต่คันนี้จะค่อนข้างที่จะแบบแอบรัก จะไม่ใช่จะแอบดิก็ต้องเรียกว่ารถรักครอบครัวหน่อยละกันคันนี้ต้องบอกเลยว่ารถรักครอบครัวหน่อยละกันรถดีเซลประหยัดน้ำมันรักโลกหน่อยๆนะครับ แต่ยังซิ่งได้อยู่แรงเหมือนกัน แรงม้าไม่ได้เยอะหรอกแค่ร้อยเก้าสิบเองแต่แรงบิดเนี่ยมหาศาลมากคือสี่ร้อยนิวตันเมตรนะครับโอ้โห รุนแรงนะครับโอเค สภาพโดยรวมทั้งหมดโคตรดี ต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถก่อนโฉม แอล ซี ไอ แต่บอกเลยว่าเป็นรถปี สิบเก้า ก่อนโฉม แอล ซี ไอ นะต้องบอกอย่างนี้นะครับ แต่คันนี้ไมล์แค่ หมื่นเก้าพัน ฟังไม่ผิดถูกแล้วไมล์แค่ หมื่นเก้าพัน นะครับรถ สภาพโดยรวมทุกอย่างดีเป็นเบาะดำเป็นภายในดำต้องพูดว่าเป็นภายในดำแล้วก็มากับเครื่องเสียง Harman Kardon อีกแล้ว มากับเครื่องเสียง Harman อีกแล้วเป็นรถเป็นรถที่เครื่องเสียงดีหนึ่งคันนะครับโอ้คือชอบนะครับก่อน แอล ซี ไอ ผมชอบตรงที่มันเป็นตรงนี้แหละมีไฟตัดหมอกตรงนี้มีให้แต่คันนี้ยังเป็นอ่าคันนี้อันนี้มีมาให้แล้วนะเป็นตัวแรกช่วงน่าจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นช่วงแรกๆที่มันมีอ่า Active Air Stream มีมาให้คือกระจังตรง kidney grille ด้านหน้าตรงนี้นะครับแล้วก็ไฟคันนี้มากับไฟ บี เอ็ม Adaptive แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วล้อล้อห้าก้านคู่ M นะครับ สวยนะโอเค นี่ ภายในดำนะครับบ่งบอกถึงความเป็นสปอร์ตนะครับเป็นพวงมาลัย M สามเก้าทรงสปอร์ตมี Paddle Shift เป็นเกียร์แปด speed ตัว G-Tronic นะครับเอ้ยหรือเปล่า ขออนุญาตขึ้นอีกรอบหนึ่ง โอเคนะครับโอเค สภาพโดยรวมดีแต่บอกก่อนว่าตรงนี้ยังไม่เหนียวนะบอกก่อนนะครับอันนี้ยังไม่เหนียวนะ ยังไม่เหนียวทักบานต้องพูดเลยไอ้ตัวที่จับประตูเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็น บี เอ็ม นะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ที่ผมเจอเจอแล้วกันส่วนใหญ่เนี่ย ตัวที่จับประตูเนี่ยมันเหนียวนะครับเนาะโอเคตรงนี้ก็ ดีนะครับอ่ะดูเบาะตรงนี้แล้วกัน ผมขออนุญาตไม่เอาถุงออกนะครับโอเคสภาพปีกรับตรงนี้ค่อนข้างที่ยังจะตึงแน่นโอบรับดีกระชับเหมือนเดิมนะครับโอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงดีโอเคทีนี้คันนี้ไมล์แค่หมื่นเก้าสภาพโดยรวมทุกอย่างดีนะครับมีการการันตีให้ว่าไม่รถไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อรถผิดกฎหมายนั่นเองครับโอเคมาดูกันคันต่อไป นี่ มากับ Audi นะครับ Audi RS Q สาม นะครับ ตัวโหดตัวแรงใน เอส ยู วี พ่อบ้านซิ่งนะครับ ที่อยากจะไล่ซุปเปอร์คาร์ทัน หรือว่าจะลงสนามหรือลง track ก็ได้ ขึ้นไอเข้า circuit ก็ดีนะครับ คันนี้โหด ต้องบอกเลยว่าเป็นรถ เอส ยู วี เป็นรถบ้านที่ได้ฉายาคำว่า Baby Urus นะครับ โอ้ ไม่รู้จะพูดยังไงดี คือแค่สตาร์ทมาก็โหดแล้วโป้งป้างแล้วนะครับคำว่า RS Q สาม นี่มันเป็น Baby ที่ยังอยู่ในคราบของ Urus นะครับ ให้นึกภาพออก คันนั้นน่ะ โอ้โห แพงมหาศาลยี่หกสามสิบล้าน คันนั้นน่ะแน่นอนแหละ มันเป็นตัวโคตรโคตร high แล้ว มันเป็นที่ว่าเป็น เอส ยู วี High Performance จ๋าๆแล้ว แต่คันนี้ก็ได้เป็นความเป็น baby เป็นรถบ้าน แต่ยังให้ look ความเป็น Urus มากนะครับ เครื่องยนต์ขนาด สองจุดห้า ลิตร ห้า สูบแถวเรียงเทอร์โบเนี่ย สี่ร้อย แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยยี่สิบ เนี่ย โหดรุนแรงนะครับ ต้องพูดเลยว่าโหดและรุนแรง ไม่รู้จะพูดยังไง คือมันมันที่สุดแล้วว่าเออ ถ้าในบรรดาตัว เอส ยู วี class ที่ต้องเรียกว่า class เอ่อ class class เอ่อ เทียบเท่าแล้วกัน เอ็กซ์ สี่ กับ อาร์ เอส คิว สาม นี่เทียบเท่าแล้วกันครับ ขอพูดอย่างนี้แล้วกัน ถ้าจะเอา เอ็กซ์ สี่ แรงต้องเป็นถ้าเอาชนกันจริงๆนะ จะต้องชนกับพวกอ่า เอ็กซ์ สี่ เอ็ม เอ็กซ์ สี่ เอ็ม Competition อะไรประมาณนั้น หรือว่า เอ็กซ์ สี่ Competition หรือช่วงๆนี้แหละนะครับ แต่คันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเอาสภาพมาให้ดูนะครับว่าทรงพ่อบ้านซิ่งทั้งสองคันนี้เนี่ยทรงพ่อบ้านรักครอบครัวแต่ซิ่งได้ลงสนามลง track ได้เนี่ยสารพัดประโยชน์ยังไงคันนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าเอาในตระกูลเอาเริ่มจาก Audi ที่ผมพูดมา Audi แล้วเนาะขอเริ่มจาก Audi แล้วกัน คันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นรถที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้ รักครอบครัวไปเที่ยวขึ้นป่าขึ้นเขาก็ได้นะครับ แต่ไม่ได้เข้าแบบว่าออฟโรดจ๋าขนาดนั้นนะ ขึ้นป่าลงห้วยโดยที่จะไม่ต้องกลัวหลุมหรือว่าทางชัน คันนี้ขึ้นได้แน่นอน เพราะว่าบอกเลยว่ามันเป็นรถที่กำพละกำลังแรงม้าดีขับสี่ระบบ Quattro นะครับเนาะจะพูดยังไงดี คือเบรกก็ไว้ใจได้ คือเบรกมันก็เบรก อาร์ เอส แดงแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าเป็นเบรกที่ดีหนึ่งเบรกนะครับ เป็นเบรกดีเบรกดี ดีจากโรงงานเลยนะครับถ้าเทียบเท่าให้นึกภาพออกก็ต้องเป็นเบรกพวกเบรก M Performance เป็นต้นนะครับ แต่นี่ก็เป็นเบรก อาร์ เอส แดง เป็นจานเบรกแบบ two piece เห็นไหม แยกชัดเจนเลยว่าเป็น two piece แน่นอนนะครับ โอเค สภาพภายในโดยรวมทั้งหมดเนี่ยเป็นนะขอดูจากด้านหลังแล้วกัน เพราะข้างหน้าเป็นยานนะครับ เป็นลายนี่ลายเบาะเป็นลายลายรังผึ้งแบบนี้ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะโอเค เปิดไฟเรียบร้อย อันนี้เป็นลายรังผึ้งเรียบร้อยนะ แต่อันนี้จะเป็นเป็นหนัง Nappa นะ ถ้าบอกว่าเป็นหนัง Nappa ก่อน นี่ feel หนัง Nappa มันจะ feel feel สัมผัสอะดี มันเหมือนจะคล้ายพวก Lambo ไหม คล้ายพวก Porsche ไหม แอบคล้ายแต่ไม่ได้ขนาดนั้น ยังให้ความเป็นเอกลักษณ์หนังของ Audi อยู่นะครับ ผมว่า มันเป็นรถน่าใช้หนึ่งคันราคามันถ้าเอาเทียบจริงๆราคาป้ายแดงเปิดมาเนี่ยมันอยู่ประมาณห้านะหลักห้าอันนี้ผมขายแค่สี่กว่า นะครับโอเคเนาะโอ้ยแต่บอกเลยว่าเครื่องเสียงคันนี้ดีมากเป็นของ บี เอ็น โอ หรือ Bang Olufsen นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ สะกดให้หน่อยนี่ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ Bang and Olufsen เหรอเออสะกดให้หน่อยผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษต้องขอโทษด้วยนะครับโอเค นี่ scuff plate เรืองแสง อาร์ เอส คิว สาม แบบนี้ให้จากโรงงานมาเลยแล้วก็ตัวนี้ ไฟส่องพื้นแบบนี้เป็นแบบพวกไฟ Welcome Light ก็เป็น Audi Sport แบบนี้มาให้ยิงโฮโลแกรมลงมาลงพื้นสองพื้นว่าเป็นคำว่า Audi Sport อย่างนี้นั่นเองเนาะโอเคครับมาแต่ทีนี้มาดูเบาะกันบ้างผมว่าหลายๆคนชอบเบาะเหมือนผมแหละ ตัวผมเองชอบแบบนี้ นะครับอ่ะโอเคพาดูพร้อมกันขออนุญาตเปิดไฟครับอึ๊บอ่า นี่ เป็นเบาะแบบ bucket seat แบบนี้นะครับเป็นเบาะหนัง Nappa แบบนี้แล้วก็แซมตรงนี้ด้วยที่ที่เป็นเสาตรงเนี้ยเหมือนเสาเนี่ย เนี่ยที่ผมรูปเนี่ยคือตรงเนี้ย Alcantara นะตรงเนี้ยตรงนี้เนี่ย Alcantara ทั้งสองฝั่งซ้ายและขวาเลยนะครับนี่เป็นลายรังผึ้งแบบนี้เหมือน honeycomb ให้ให้อ่าสอดคล้องกับกระจังหน้า honeycomb ของ Audi นะครับนี่ ตัวเบาะเนี่ยโอบรับค่อนข้างที่จะกระชับแน่นนะครับเวลา หวดโค้งหรือโยนโค้งเนี่ยไม่ตัวเราไม่ไหลไปกับตัวแรง G เลยเบาะรับดีมากนะครับขออนุญาตคุมเบาะเหมือนเดิมกลัวตูดเปื้อนนะครับ ทั้งสองคันเลยขออนุญาตคุมเบาะเดี๋ยวตูดเปื้อนไม่ใช่อะไรเดี๋ยวเวลาลูกค้าเดี๋ยวเวลาต้องพูดว่าเดี๋ยวเวลาเจ้าของใหม่เข้ามาดูเนี่ย เดี๋ยวจะเปื้อนเตอตูดตามผมนะแต่ผมชอบพวงมาลัยถ้าในบรรดารถในร้านเนี่ยผมชอบพวงมาลัยคันนี้ที่สุดแล้ว นี่พวงมาลัยเต็มแบบนี้ แต่บอกเลยว่ามันเต็มในที่นี้คือเป็น Alcantara เต็มที่ผมบอกคือ Alcantara เต็มเป็นพวงมาลัยสามเก้าทรงทรงสปอร์ตท้ายตัดแบบนี้ให้อารมณ์โอ้แต่ feel สัมผัสแบบนี้ grip แบบนี้ผมชอบมากเลยคือ grip ดีนะเนี่ยพอมือเอาเอาตัวอุ้งอุ้งมือเราล็อกเสร็จปุ๊บนิ้วโป้งกับไอ้นิ้วโป้งประคับเอปะไอ้จับปุ๊บเรียบร้อยอยู่แล้ว แล้ว Alcantara เนี่ยมันให้ feel ที่แบบว่าเวลาจับ feel สัมผัสรู้เลยว่ามันแพงนะครับ <laughs> มันเป็นอย่างนั้นอ่ะโอเคทีนี้ผมขออนุญาตสตาร์ทแล้วกันนะครับโอเค อ่า แค่สตาร์ทก็ลั่นแล้ว ต้องพูดเลยว่าแค่สตาร์ทก็ลั่นแล้วโหดแล้วรุนแรง โหดดุดันและรุนแรง พูดอย่างนี้นะครับแล้วคันนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยตัวแดชบอร์ดตัวนี้เนี่ยเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ครับไม่ใช่คาร์บอนไฟเบอร์แบบเทียมๆนะเป็นคาร์บอนแท้เป็นต้องไม่ใช่คาร์บอนไฟเบอร์ต้องเรียกว่า pure carbon นะครับขอย้ำว่ามันเป็น pure carbon แล้วตรงนี้เป็นตรงนี้เนี่ย Alcantara ทั้งแผงเลยนะครับตรงนี้ จะหลดนี่เลย แผงประตูตรงนี้เป็น Alcantara แล้วก็ข้างพนักเอตัวที่จับด้านหลังเป็น Alcantara เหมือนกันนะครับบอกเลยว่าโอ้โหไม่รู้จะพูดไงแล้วคันนี้บอกเลยว่าซันรูฟบานใหญ่ บานใหญ่ไหมสำหรับผมว่าถ้าเอาในรถในรถคลาสที่มันออก coupe แล้วกัน มันก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เห็นชัดเห็นทุกอย่างชัดเจนเปิดออกมาปุ๊บ โอเคนะ นี่เห็นปะอ่ะทีนี้มันไม่สุดเราก็กดไปอ้าวกดไม่ได้แล้ว โอเคได้แค่นี้แหละนะครับอ๋อดูดิ บี เอ็ม ดับเบิลยู คันนั้นสลูปมีเหมือนกันใหญ่เหมือนกันนะครับ โอเค ทีนี้มาให้ดูสภาพแต่บอกเลยว่าคันนี้ไมล์น้อยมาก คันนี้ไมล์แค่นี้เลยดู สองหมื่นสี่ตองสาม สองสี่แล้วก็ตองสามจำได้ง่ายๆเลย สองสี่แล้วก็ตองสามนะครับ เลขไมล์ของคันนี้ อื้อหือ โอ้ firm กระชับ paddle shift นะครับ ดีมาก แต่ผมชอบในหน้าจอเรือนไมล์ของ Audi อย่างหนึ่งนะว่าเนี่ยแรงม้ากับ torque เนี่ยมันขึ้นยังไงเนี่ย เห็นปะ มันขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์บอกเลยว่าถ้าเต็มร้อยเท่าไหร่อะไรยังไง คือสมมุติหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจนเต็มร้อยเนี่ย มันมีบอกทุกอย่างเลยว่า อ่าแรงม้าของเครื่องใช้เท่าไหร่ torque แรงบิดใช้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย คือชอบนะ แล้วก็มี G มี G sensor บอกด้วยนะว่าแรง G G ตัวนี้เราอยู่ที่เท่าไหร่ เราเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาหน้าหลังหรืออะไรยังไง เท่าไหร่ เออ เนี่ยมันเป็นเสน่ห์ของตัว Audi ที่เป็น Audi อาร์ เอส แท้แบบนี้นะ เออ ย้ำย้ำนะครับ แล้วก็ไฟ Ambient Light แบบนี้สามารถเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้นะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนโชว์แล้วกัน เดี๋ยวนะ ตรงเนี่ยกดตรงไหนดีวะ อ่ะ กดตรงนี้ ผมรู้สึกว่าจำไม่ค่อยได้ละ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่า Light Emission อ่า เดี๋ยวนะ อะไรวะ อันนี้เปล่า Automatic ไม่น่าใช่มั้ง ไม่น่าใช่นี้แหละ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ Background Lighting Rain Sensor อันนี้เปล่าวะ อ่า นี่แหละ นี่ Brightness Front Door อะไรอย่างเงี้ย คือผมเปิด อันนี้จะติดมาเรียบร้อยแล้ว อ่ะ Color เราสามารถเลือกได้แล้วว่าเราจะมีทั้งหมดกี่สี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จน เนี่ยนะ เลื่อนค่อยๆดูเลยพาดู ทั้งหมด สามสิบ สีเนี่ย โอ้ ชอบว่ะ อ่ะ สีแดง Quattro สีแดง Ambient Light ทั้งหมดก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงทั้งหมด บ่งบอกถึงความโหดและความแรงในตัว สมมติเปลี่ยนเป็นสีเหลือง อย่างสีเหลือง Yellow เอ้ย ไม่ใช่ นะครับ นี่สีเหลือง Yellow เอ้ย เลิกเล่นได้แล้ว <laughs> โอเค ทีนี้ขอถ้าเปลี่ยนสีน้ำเงิน นี่ Quattro น้ำเงิน สวย ต้องบอกเลยว่าสวย สวยจริง สวยจริง อ่ะ สีม่วงเอ้ย สีฟ้า สีเขียวอะไร เราสามารถเลือกได้ตามอิสระในเฉดสี สามสิบ สีที่เขาให้มาได้เลยนะครับ โอเค ผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นสีขาวเป็นค่ากลางละกัน สำหรับผมว่าสีขาวนี่คือน่าจะกลืนกับรถที่สุดแล้วนะครับ ผมว่าสีขาวเนี่ยมันเป็นสีที่ อ่า สว่างแล้วก็ อะไรหลายคนก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับ ต้องพูดอย่างนี้แล้วกัน โอ้โอเค คันนี้เลขไมล์แค่ สองหมื่นสี่ แล้วก็ตองสาม โอเค ทีนี้ขอพาไปดูอันนี้บ้าง บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ สองศูนย์ ดี M Sport นะครับ xDrive ยี่สิบ D M Sport ล้อ ห้า ก้านคู่แบบ M แบบนี้ ล้อขอบ สิบแปด แบชโลโก้ M ทุกอย่างมีมาให้ Active Air Steam Adapt BMW ไฟ BMW Adaptive แอล อี ดี มีมาให้นะครับ แล้วก็แต่กล้องเนี่ย ก็เป็นกล้องถอย เหมือนกันมีกล้องถอยทั้งคู่เลยนะครับ กล้องถอยให้มันไม่ใช่ยังไม่ใช่กล้อง สามร้อยหกสิบ สามารถไปติดเพิ่มได้นะครับ โอเค คือเสียงมันก็คือเสียง Harman Kardon บ่งบอกถึงความเป็นเสียงครอบจักรวาลเหมือน บี แอนด์ โอ อ่ะ เฮ้ย เพลงแป๊บนึง อ่ะลดละลดละลดละอ่า ตกใจหมด อ่ะ โอเค คันนี้ต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็นรถที่ต้องบอกเลยว่า เป็นรถ อ่ารถพ่อบ้านจริง ๆ เลยที่ว่ายังให้ซิ่งให้ความสปอร์ตได้เหมือนกันนะครับ เป็นรถพ่อบ้านที่ยังเอาไปซิ่งได้ เอาไปสปอร์ตได้ แต่ไม่ต้องพูดว่าไม่ขั้น track ไม่ขั้น circuit นะครับ ไม่ขั้นนั้น แต่ให้ feel ซิ่งบนซิ่งได้ ขับเร็วได้อะไรได้ หมดทุกอย่างเหมือนกันได้เลยนะครับ ขึ้นเขาลงห้วยคือพูดง่ายๆครับว่าดีเซลเนี่ยแรงบิดมหาศาลแน่นอน แล้วเป็นระบบขับ สี่ X Drive เหมือนกันนะครับ โอ้โห คือต้องพูดเลยว่าเป็นระบบขับ สี่ นี่มันเป็นอะไรที่ผมชอบอย่างหนึ่งนะ มันเป็นระบบขับที่มันไปเป็นก้อนอ่ะ มันไม่ได้โดนถีบหรือโดนกระชาก โดนกระชากด้านหน้าหรือโดนถีบจากด้านหลังอ่ะ มันไปแบบเป็นก้อนๆเลย มันไปแบบว่าไม่ได้หัวสั่นหัวคลอนหรือหัวเวลา kick down หรืออะไรอย่างงี้นะ หัวเราจะโยกตามอะไรอย่างเงี้ย ไม่ ขับสี่เป็นอะไรที่ไปได้ดีที่สุดแล้วสำหรับผมนะสำหรับผมนะต้องพูดอย่างนี้สำหรับผม แต่ถ้าเป็นเอาจริงๆถ้าเอา feel นะเอา feel ขับสองยังไงก็มันนะครับ แต่ถ้าเน้นขับดียังไงขับสี่คือยังไงก็ได้เปรียบ แล้วดูดิ โอ้โห ambient light ภายในคันนี้ต้องบอกว่าคันนี้เปลี่ยน ambient light ได้กี่ประมาณสิบกว่า ประมาณสิบกว่าสีได้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเค สภาพโดยรวมทั้งหมดดีมากนะครับคือต้องพูดว่าดีเลยอะแล้วไมล์แค่เนี้ยหมื่นหนึ่งหมื่นเก้าเนี่ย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 หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งสองหนึ่งเลขไมล์น้อยนะเอาจริงๆคันนี้เลขไมล์น้อยมาก แล้วเวลาขึ้นเขาลงห้วยทุกอย่างโอเคเลย คือแรงบิดมหาศาล สี่ร้อย นิวตันเมตรกับแรงม้าแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้ามันเหมือนน้อยนะ แต่เอาจริงมันมันเหลือกินเหลือใช้มากเลย แรงแรงม้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ เนี่ย แต่แรงบิดเนี่ยโคตรมหาศาลอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตร คันนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์และประหยัดน้ำมันนะครับ โอเค เรื่องราวก็ตามนี้แล้วกันเนาะ ไม่รู้จะคือพูดง่ายๆว่าพามาดูสภาพ แต่คันนี้ผมพูดสเปคฝอยมาเยอะแล้ว ผมขออนุญาตพูดไอ้นี่บ้างเรื่องโปรโมชั่นของร้านกันบ้างก่อนอ่ะเอาแบบว่าประชดคริสต์มาสประชดปีใหม่ไปเลยนะครับ คัน BMW X สี่ หรือ B กับ Audi RS Q สาม เนี่ย ผมบอกว่าให้ไปเลยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่แต่เริ่มจากคันนี้ก่อนเลยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยังไง คันนี้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ ต้องพูดว่าตลอดอายุสัญญาโปรโมชั่นถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับ พูดแล้วย้ำอีกแล้วว่าโปรโมชั่นถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับ ตลอดอายุสัญญาภายในศูนย์ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาไปครอบครองได้เลย พาไปขับไปเที่ยวได้เลย แล้วเอาไปแคมปิ้งได้นะ คันนี้แคมปิ้งได้ คันนี้แคมปิ้งได้ เดี๋ยวจะโชว์ เดี๋ยวโชว์อย่างหนึ่ง ลืม ลืมได้ไง ความเป็น เอ็กซ์ สี่ เนี่ย ลืมไม่ได้ ดูข้างหลังเขาครับโอ้โห กว้าง และบอกเลยว่าพับเบาะนอนได้ปูเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราเอาฟูกเราอะไรที่นิ่มปู แล้วก็เอาหมอนดู แล้วก็เราเปิดซันรูฟใช่ปะนอนดูดาวได้ ถ้าเราเอาไปแคมปิ้งหรือเอาไปอะไรนะ คันนี้บอกเลยว่าฟิน ประหยัดน้ำมันอีก แรงดีด้วยนะครับ ประหยัดน้ำมัน แต่ทีนี้เราไม่ต้องไปกดพับเบาะเราสามารถพับตรงนี้ได้ทั้งสองฝั่งหูตรงนี้ พับเบาะปุ๊บ เดี๋ยวปุ๊บเรานอนดูดาวได้เลย โอ้ ฟิน นะครับ แล้วข้างหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างแล้วบอกเลยว่ากระเป๋าเดินทางผม ถ้าเอากะจากสายตาผมว่ามันต้องมีได้ประมาณสี่ใบได้ ผมว่าสี่ใบประมาณกระเป๋าเดินทางสี่ใบแบบ carry on หรือเปล่า น่าใหญ่น่าถ้าถ้าถ้านอนอะได้ แต่ผมว่าถ้าเอาตั้งอะไม่น่าได้ ผมว่านอนได้นะครับ แล้วก็กระเป๋าเป้นี่น่าจะได้เยอะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย มันเป็นช่องใส่ของได้อีก นะครับ ดูดิ มีที่ไหน มีที่คันมีแค่ มีที่ เอ็กซ์ สี่ นี่แหละ นะครับ นี่ ทุกอย่างมีให้จากเจ้าของเดิมไม่ได้เอาเก็บหรืออะไรนะครับ มีปลั๊กมี power outlet มาให้นะครับ ตรงนี้อีกช่องหนึ่งตะกอตะขอเกี่ยวกับข้าวมีมาให้นะครับ โอเค เรื่องราวก็ตามนี้เนาะอ่ากับคันนี้ต้องพูดว่ากับคันนี้ก่อนละกันคันนี้บอกเลยว่าเอาไปแคมปิ้ง ฟินฟินได้เลย ฟินฟิน ขับฟินด้วย แล้วก็บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันแคมปิ้งฟินอีกแล้วก็สารพัดประโยชน์ได้ คันนี้ก็ไม่แพ้กันต้องบอกแล้วคัน Audi อาร์ เอส คิว สาม บอกเลยว่าไม่แพ้กันนะครับ บอกเลยว่า แต่คันนี้เนี่ยจะเน้นไปทาง performance มากกว่าอเนกประสงค์นิดเดียว นะครับ คือคันนี้จะท้ายคู่เหมือนกันนะ คันนี้เป็นท้ายคู่เหมือนกัน แต่คันนี้จะแอบเตี้ยกว่านิดนึง คันนี้รู้สึกว่าจะใส่กระเป๋าเดินทางได้เต็มที่ประมาณสองใบ แล้วก็เป้อีกประมาณสามสำหรับผมที่คิดไว้นะนะครับ โอเค คันนี้มีช่องเก็บของมาให้อีก นี่ แต่ได้นิดหน่อยแหละ นี่มันเป็นอ่า นี่แบตเตอรี่นะครับ เป็นชุดปะยางทั้งหลาย แล้วก็มี first aid เหมือนทุกในมาตรฐานรถยุโรปหรือรถเยอรมัน นะครับ โอเค เรื่องราวก็ตามนี้แหละกับผมขอพูดย้ำโปรโมชั่นอีกรอบแล้วกันครับ กับ BMW เอ็กซ์ สี่ คันนี้ผมเอาไปเลยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ตลอดอายุสัญญาโปรโมชั่นนี้ถึงสิ้นปีนี้เท่านั้น เอาไปเลยนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าคันนี้ราคาโคตรประหยัดคันนี้อยู่ที่ราคา สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท เอาไปขับหล่อๆได้เลย ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์หาตรงตัวได้เลยนะครับ เอาไปเลยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์หาตรงตัวได้เลย ไม่ได้บวกดอกเบี้ย ให้เลยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับ โอเค มาต่อกันคันที่ สอง กับ Audi RS Q สาม แบบนี้สภาพกิ้งๆ เลขไมล์แค่ สองหมื่น สองหมื่น สองหมื่นสี่ กับตองสาม นะครับ Audi RS Q สาม เป็นรถที่อเนกประสงค์ แต่อเนกประสงค์ที่ครอบคลุมไปทะไปทาง performance รถ circuit รถสนามมากกว่ารถพ่อบ้านที่ไล่ซุปเปอร์คาร์ทันแล้วกัน ผมให้ฉายานี้แล้วกันนะครับ โอเค โอ้โห สวย <laughs> ไม่รู้จะพูดไม่รู้จะพูดยังไงดีคือมันสวยมากคันนี้ต้องบอกเลยว่าคันนี้ขายที่ราคา สี่ล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทถ้วนๆเอาไปเลยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ภายในโปรโมชั่นนี้ถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับโปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญานะครับแต่ก็บอกกันเลยว่าไอ้คำว่าดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครบ้าที่ไหนให้เรามีที่โฟคิงนี่แหละให้นะครับตัวผมเองก็ให้ด้วยเหมือนกันโปรโมชั่นแน่นๆอย่างนี้นะครับหรือว่า เอาเป็นว่าดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอาไปแล้วนะต้องพูดว่าดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปแล้วหรือต้องพูดว่าหรือ เลือกรับนะครับส่วนลดบาทหรือพูดง่ายๆอยากให้มาเห็นสภาพหรือรายละเอียดอย่างเงี้ยอยากให้มาคุยกันมากเลยเอาจริงๆคันนี้คือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต้องบอกเลยว่าเด็ด ถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นต้องย้ำอีกรอบว่าถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่บอกเลยว่าไอ้คำว่าดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี้ตลอดอายุสัญญาจนกว่าจะผ่อนหมดคือหาตรงๆราคารถได้เลยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จัดให้เรียบร้อยแต่ก็บอกเลยว่าร้าน ทุกร้านในประเทศไทยต้องผมผมต้องกล้าต้องย้ำว่ากล้าพูดคำนี้ว่าในร้านประเทศ ทุกร้านในประเทศไทยไม่มีใครกล้าทำให้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีที่โฟคิงกล้าทำให้นะครับไม่มีไม่มีใครบ้าทำหรอกมีแต่ผมนี่แหละทำนะครับโอเคเรื่องราวก็ตามนี้ครับหากลูกค้าคนไหนสนใจ BMW X สี่ หรือ Audi RS Q สาม คันนี้นะครับก็ติดต่อผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม เก้า หนึ่ง ห้า นะครับหรือว่าจะมาดูตัวรถเป็นๆทั้งสองคันนี้ได้เลยที่ โฟคิง Luxury Car อยู่เส้นเกษตรนะมีตลาดรถมอเตอร์สแควร์เราพีห้าครับไปแล้วครับบ๊ายบาย